นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตรงกับวันศุกร์แรมสามค่ำเดือนแปดปีเถาะวันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงินทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้ คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยบูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำก็คือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำนะครับ เช่นเดียวกันนะครับจือจอจานชอชิงจอช้างซอโซ่ชกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขสามและเลขหก Mindset วันนี้ปราชญ์โบราณ สอนไว้ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตให้ทำสิ่งนี้ หนึ่ง มองโลกในแง่บวกตลอดเวลาจะทำให้เราพลิกสถานการณ์ได้ สอง มองวิกฤต ให้ถือว่านี่คือโอกาส สาม ปมด้อยที่มีสร้างให้เป็นแรงบันดาลใจ ทำจุดสี่นะครับทำจุดอ่อนให้เป็นจุดขาย ห้า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรดีหรือเลวมันอยู่ที่เราคิดขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ